กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับในช่องมืดน้อยชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมได้พาทุกท่านนะครับ ไปเอาปูนะครับ แต่ EP นี้นะครับ เปลี่ยนหมายนะครับ หมายที่แล้วครับ เนื่องจากไม่มีปูนะครับ ปูไม่เยอะนะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านนะครับ มา หมายใหม่นะครับ เนี่ยครับหมาย นะครับ เป็นหมาย ใหม่นะครับ สะพานนะครับ อยู่ใต้สะพานนะครับ เหยื่อที่เราจะใช้นะครับ นี่ครับ เหมือนเดิม รำข้าวนะครับ กับดินนะครับ หาขุดดิน มาใส่นะครับ อันนี้เป็นเหยื่อ ของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา เอาดินนะครับ มาใส่กับรำข้าวแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ผมใส่อีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นสูตรเด็ดนะครับ ที่ล่อปูเข้ามานะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ต้อง คลุกดินกับรำข้าวนะครับ ให้เข้ากันก่อนนะครับ เนี่ยครับเหยื่อของเราเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ไม่ต้องเอาแบบ อะไรมากมายครับ พอแต่ให้เรา ทำเป็นก้อนนะครับทำเป็นก้อนอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อที่ จะไปวางนะครับ ไปวางกันนะครับ วางยังไงนะครับ ไปดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็นปูตัวนี้ไหมครับเนี่ย นะครับปู นะครับ ตรง ลึกๆเราก็ ไม่วางนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ วางลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาหากิน ของเขาเองนะครับ
วางไปเรื่อยๆนะครับ โยนลงไปเลย นะครับเขาก็จะออกมากินของเขาเองนะครับ ครับเห็นไหม นี่ครับ เราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะออกมาเองนะครับ
นี่ครับโยน เหยื่อปูมานะครับมาเจอปลาไหลนะครับ นี่ ตัว ใหญ่มากนะครับ แต่ว่านี่ นะครับตรง แต่ก็ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย นะครับ ตรงหัวนะครับเป็นแผล ตัวอย่างใหญ่ นะครับปล่อยไป ตอนนี้นะครับ ผมได้วางเหยื่อนะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้เก็บลงมานะครับ นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ได้เก็บลงมาแล้ว นิดนึงอันนี้เป็นหมาย นะครับมาสุด กับที่นี่นะครับเหยื่อ หมดก่อนนะครับนู่นแม่บ้านผมไปแล้ว นะครับเราก็ต้องรอนะครับประมาณ30นาทีนะครับเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ30นาที เราถึงจะมาเก็บนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้ มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะครับจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ จะเท่าเดิมไหมนะครับ เพราะผมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอบที่แล้ว ได้6กิโลนะครับ รอบนี้จะได้สักกี่กิโลกันนะครับ โอ้ปลาไหล ตายจริงๆตายแล้ว นะครับเก็บไปด้วยนะครับ อีก30นาทีเจอกันครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับครบเวลานะครับครบกำหนดนะครับ30นาทีนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เราจะต้องมาเก็บปูนะครับ ไปครับ ไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะได้กี่กิโลนะครับ ไปครับ นี่นะครับ มาดักปู แต่ดันมีแต่หอย <laughs>
สิ่งที่คิด กับสิ่งที่ได้
สิ่งที่คิดก็คือ ผมนึกว่าปูนะครับ นี่ส่องมาแต่ไกล นึกว่าปู นี่นะครับสภาพหมายนะครับ ที่ผมมานะครับ รอบที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ ทุกท่านนะครับ ได้ชมนะครับ เป็นหมายเดิมนะครับ รอบนั้นนะครับ ผมมาผมได้ไปประมาณ6 กิโลนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมมาซ้ำหมายเดิมนะครับ จะได้ไหมหรือไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ผมได้โยนไว้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ไม่ถึงนาทีเลย โยนแล้วผมก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ แต่พอผม เดินขึ้นมานะครับ นี่ นะครับ อันนี้หลุมแรก เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับปู นู่นนะครับ เห็นไหมเอ่ย และอีกหลุมนะครับ นี่ อีกหลุม นี่นะครับ จะเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ ปูก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ นี่ครับ จะไม่อยู่ในรูนะครับ จะอยู่ตามซอกกิ่งไม้อย่างนี้นะครับ พอได้กลิ่นรำข้าวนะครับ แล้วก็เหยื่อสูตรพิเศษนะครับ ที่ผมได้ผสมเข้าไปนะครับ ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ปู ตัวใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมมาหาไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง ผมมาจับมาแล้วนะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ปูก็เลยตัวใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้นะครับ ปูของเราก็จะได้เนี่ย นี่ครับ หนึ่งถังนะครับ อีกครึ่งถังนะครับ ผมเอาไปไว้แล้วนะครับ อยู่ บ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาหาปู ได้แค่นี้นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมืดน้อยชาแนลนะครับทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ